กราบสวัสดีกราบเท้าคุณแม่นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตยืนนิดนึงนะเพราะเขาก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว <laughs> ปีนี้คุณลูกแซยิดคุณแม่จะเท่าไหร่นะปีหน้าเนี่ยนะเนื่องจากในวันแม่นะคุณหลีเนาะ
ค่ะ
แม่เชฟและก็คุณหลีก็เป็นตัวแทนของลูกเนาะ
ลูกๆค่ะ
ในฐานะทั้งลูกและทั้งแม่คนเนาะ
ใช่ใช่
ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทุกสากลโลก และก็ ขอให้คุณแม่นะคุณแม่ของเราเนาะ
ค่ะ
คุณแม่ของ ประเทศชาติ คุณแม่ของทุกท่านเพศแม่ทุกคน
ใช่ทุกท่าน ใช่
แล้วก็ ในฐานะที่เราก็มีทั้งเป็นมีคุณแม่ แล้วเราก็เป็นแม่คนเนาะ
ค่ะเป็นแม่คนด้วย
แม่เนี่ยก็คือผู้หญิงที่ เรียกว่าไม่เคยหวังสิ่งใดจากลูกเลย เป็นผู้ให้นะทั้งชีวิตและก็ให้ทั้งอนาคตให้คำสั่งสอนเป็นครูคนแรกเป็นกุ๊กคนแรกเป็นทุกอย่างโดย ความคำว่าแม่เนี่ยไม่มีอะไรจะประมาณได้ใช่ไหมคุณเล
ใช่เลย
เอามหาสมุทรทั่วโลกทั่วโลกาก็ไม่สามารถตอบแทนพระคุณคำว่าของคุณแม่ได้ เพราะฉะนั้นรอยยิ้มของแม่ ก็มีความหมายและให้กำลังใจให้เราก้าวเดินต่อไปได้อย่างดีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนจากลูกๆท่านรับสตังค์ก่อนกับพวงมาลัย
อ๋ออืม
อ้าว ขอไอ้กราบเท้าคุณแม่
อืม
คุณแม่อวยพรหน่อย
วันนี้เป็นวันแม่ แม่ก็ขออวยพรให้ลูกคู่คู่คนเนาะพร้อมทั้งลูกเต้าเหล่าหลาน จงประสบความ <coughs> ดีความงาม ขอ คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษา <coughs> อย่าได้เจ็บเป็นอย่างอยู่ดีมีสุขให้มีเงินเป็นกองขอให้มีทองเป็นหาบเนอะลูกเนอะ
น้อยไปก็เป็นห้า
ฮิมากาขึ้นขายอย่างก็ขอมันขายม่วนขาย
ต้องบอกว่ามีเป็นถ้ำ
หมาน ของมันขายหม้อขายมาน มีเงินมีทองเยอะๆเนาะลูกเนาะอย่าไปเจ็บเป็นอย่างเนาะ
เจ้า เจ้า
อยู่ดีมีสุขนะลูกเนอะ
มานี่ลูกมานี่แกตามมอบในฐานะเหลน
อืม
มอบให้คุณยาย
เอาไป 2,000เลย แต่เงินที่ขออาม่านะ
สองมือครับสองมือยื่นให้ยายพร
อืมอืม
ยื่นให้ย่าเอายาย
ยายรับยายรับอันนี้ยายรับอันนี้ยายรับอันนี้
ย่า
ทวดทวด
ทวด
ทวด
ทวดละเป็นทวดละ ปันใหญ่ปันสูงนะลูกเนอะหลานกะเลน
เจมนั่งนี่หลานกับเหลนแล้วก็ลูก หลานเหลนแม่
ลูกหลานเลนเอา
อันนี้
ลูก
อีก1,000นะ
เต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนาะ
ครับผมโอเค
ของบุญปกปักรักษาหลานเนอะอย่าได้เจ็บได้เป็นอย่าง
ได้ครับ
กล้าขายก็ขอให้รวยรวยรวยเนอะหลานเนอะ
เฮงๆครับผมปังๆขอบคุณครับ
ปังปัง
คุณหลีอวยพรให้คุณแม่ที่อยู่ที่บ้านด้วย เพราะว่าวันนี้ต้องมาขายของแทนพี่เชฟเพราะพี่เชฟจะไปทำ
ใช่ค่ะ
Face Off
ค่ะ
เปลี่ยนหน้า
ก็เลยถือโอกาสนี้เลย
ยังไม่ได้ไปหาคุณแม่แต่กราบผ่านไลน์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหลีอวยพรให้คุณแม่ที่บ้านแล้วก็
และคุณแม่ค่ะคุณแม่ทั่วประเทศด้วยเนาะ
คุณแม่ด้วย จ้ะ
ค่ะก็ปีนี้นะคะก็ถือโอกาสนะคะ มากราบคุณแม่นะคะ ที่เป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่งของหลีนะคะ ที่เชียงดาวนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็ไม่มีโอกาสไปที่บ้านเนาะไม่มีโอกาสไปที่เชียงรายนะคะ
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้คุณแม่ทั่วประเทศนะคะ มีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอด เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราไปตลอดค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุ
แล้วก็ขอ
คุณปกปักรักษา
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ
ค่ะ
พระพันปีหลวงเนาะก็เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท kingcrab Supply และบริษัทยุหลีฟาง Factory เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมีพระพลามัยแข็งแรง เป็นต้องเรียกว่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของประเทศของเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วย เพคะ
สาธุสาธุ
สาธุ